บายดีเนาะ มื้อนี้ข้อยก็สิมาตามแนวทางลาวทีวีให้พี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางลาวทีวีงวดวันที่ สิบสี่ เนาะพี่น้อง ให้เด่นเก้ากับศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ลาวทีวีเนาะ ให้เด่นเก้ากับศูนย์พี่น้อง ให้เด่นเก้ากับศูนย์พี่น้อง บัดนี้ผลมันออกพี่น้อง ข้างบนเด้อพี่น้องเด้อ ข้างบนออก สี่เจ็ดแปด ข้างล่างออก ศูนย์สี่ พี่น้องนี่มาที่ศูนย์พี่น้องนี่โอ้ยจับคู่บ่เข้าพี่น้อง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก มันออก ศูนย์สี่ พี่น้อง สายรูดสายวิ่งนี่เนาะนี่สำหรับแนวทางลาวทีวีเนาะพี่น้องเนาะนี่ก็ถือว่าหลุดเนาะพี่น้องมาแต่ตัวเด่นเนาะพี่น้องมาแต่ศูนย์แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องจับคู่บ่เข้าบ่าวภูมิก็สิพยายามจับคู่ให้มันเข้าเด้อพี่น้องเด้ออ่ะก็มาตามกันต่อเนาะงวดวันที่สิบห้าเด้อพี่น้องบัดนี้วันที่สิบห้าหวยลาวทีวีเด้อพี่น้องตัวเลขมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อบ่าวภูมิก็ทำเป็นเพียงแนวทางเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้สนับสนุนการเล่นพนันเนาะพี่น้องทำเพื่อคุณดูเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่มักก็เอาไปเป็นแนวทางเนาะถ้าบ่มักก็ก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องบนล่างคือเก่าเนาะพี่น้องสำหรับเด่นเนาะพี่น้องเนาะเด่นบาดเด่นลาวทีวีผู้อื่นเนาะส่วนตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะให้เด่นไปที่ให้เด่นที่ห้ากับหกเด้อพี่น้องเด้อนี่สำหรับเด่นลาวทีวีผู้อื่นเนาะให้เด่นห้ากับหกบัดนี้ก็มาจับคู่นำกันเลยพี่น้องสำหรับแนวทางลาวทีวีผู้อื่นเด้อพี่น้องจับลงมาในนี้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าสี่ห้าเจ็ดห้าแปดนี่เด้อพี่น้องสำหรับแนวทางลาวทีวีผู้อื่นเนาะบาทนี้หกบาทนี้พี่น้องหกศูนย์หกหนึ่งหกสี่หกเจ็ดหกแปดนี่ฮะพี่น้องมักตัวใดก็แคปหน้าจอเด้อสำหรับบ่าวภูมิเนาะบ่าวภูมิมักที่ห้าเด้อพี่น้องมื้ออื่นมาสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวภูมิก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้องเด้อส่วนชุดสามโตเนาะพี่น้องเนาะชุดสามโต หนึ่งห้าหก อันนี้ก็ สามห้าหก อ่า นี่เด้อพี่น้องชุดสามโตเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวภูมิก็ฝากเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official นี่เด้อพี่น้อง อ้าว สบายดีพี่น้อง